ตอนตรัสรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมใหม่ๆที่ใต้ต้นอจปรนิโครธ1 สัปดาห์นั่นนะ ใน พุทธประวัติได้กล่าวเอาไว้ มีพญามารมากราบทูลอาราธนาให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรินิพพาน แต่ก็ไม่มีการขยายความอะไรกันนะ คือแต่ก็มีการบันทึกเอาไว้ในพุทธประวัติ ก็ไม่ได้ขยายความกัน สมัยตอนเด็กๆอ่านดูก็ เมื่อไม่ขยายความ ก็ไม่รู้ความ แต่เมื่อมาเข้าใจความ ตอนที่มาเจอคุณยายอาจารย์นี่แหละ ซึ่งท่านศึกษาวิชาธรรมกายจากพระเดชคุณหลวงปู่ของเรานี่แหละ ท่านเล่าให้ฟังอ๋อ และไอ้มารตัวนี้เนี่ย มารตอนก่อนตรัสรู้เนี่ย มันชนิดเดียวกันหรือเปล่านะ ปรากฏว่ามารที่มาก่อนตรัสรู้นั่นเนี่ย เป็นมารเด็กๆยุวะ ในระดับยุวะแล้วนั่นเอง ยังไม่ใช่มารตัวจริง เป็นเทวบุตรมารเทวบุตรถูกมารสิงมาบังคับมา เพราะมารตัวจริงๆเนี่ย หน้าตา ดีทีเดียวแหละ มารที่น่ากลัวเนี่ย ดูน่ากลัวไม่น่ากลัว มารที่น่ากลัวกลับดู ไม่น่ากลัว มันกลับตลปัดกัน เพราะนั้นคำว่ามารในความรู้สึกของเรา มันคงน่ากลัวมาก ตัวจริงก็ไม่น่ากลัวนะ แต่สิ่งที่เขาทำที่น่ากลัว เรื่องราวของเขาจะน่ากลัว แต่ถ้าดูรูปลักษณ์อะไรต่างๆไม่น่ากลัว ตอนนี้ไม่ขาดการขยายความกัน ที่ใต้ต้นอจปรนิโครธ บางทีมาเนี่ยไปบังคับชาวบ้านไม่ให้ใส่บาตรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มา อาราธนาให้ปรินิพพาน ตอนตั้ง หลายครั้งทีเดียว อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันน่าศึกษานะ เพราะคำว่ามารหรือซาตานมีอยู่ในทุกศาสนา แต่เชื่อไหมจะไม่มีการขยายความกัน ในแต่ละศาสนา ก็ พูดแบบ อะไรนะคึบคลือคึบคลือกันเลย คึบคลือคึบคลือคุมพุ่มคำคำก็ยังดีแต่นี่มันคึบคลือคือมันยิ่งกว่านั้นอีก คือยิ่งฟังยิ่งไม่รู้เรื่อง ตกลงมีไม่มีแต่ในพุทธประวัติบันทึกเอาไว้ ในทุกศาสนา แปลกจังเลย